มาพบกับอาหารการกิน คลื่นมุกดาหารจะพาไปกิน มาสิมาชิม แซบแซบพี่น้อง นี่คือหัวใจไก่นะครับ นำมาผ่าครึ่งนะครับ เม็ดพริกไทยแห้งนะครับ ลงครกครับ แล้วโขลกครับ กระเทียมสดรากผักชีลงไปครับ ตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผงปรุงรสลงไปครับ ตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ โขลกให้เข้ากับเครื่องนะครับ ใส่ชามเตรียมไว้ครับ นำหัวใจไก่ที่เตรียมไว้นะครับ ลงทอดในน้ำมันร้อนในกระทะครับ หัวใจไก่ผ่าครึ่งนะครับ ลงทอดในกระทะ ร้อยหัวใจนะครับ <laughs> ร้อยหัวใจทอดก่อนนะครับ ทอดจนกว่าหัวใจไก่จะสุกนะครับ หัวใจไก่สุกได้ที่แล้วครับพักไว้ครับ อันที่ทอดหัวใจไก่นะครับ เหลือไว้ในกระทะสักเล็กน้อยนะครับ เอาเครื่องที่ตำ ลงไปครับ แล้วผัด เครื่องที่ตำ ให้หอมก่อนนะครับ วันนี้เป็นทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ น้ำมันหอยลงไปนะครับ เติมน้ำสักเล็กน้อยนะครับ นำหัวใจไก่ที่ทอดเตรียมไว้ลงกระทะครับ หัวใจไก่ ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ รูปร่างหน้าตา ทุกครั้งอาหารจะอร่อยคือชิมนะครับ ชิมทอดกระเทียมก่อนนะครับขอแตะๆอยู่นะครับ รสชาติมาแล้วครับ อร่อยตามสูตร ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ แล้วตักเสิร์ฟลงบนจานนะครับ โรยหน้าด้วยกระเทียมทอดนะครับ เพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้นะครับ สุดท้ายครับผม ทุกเมนูนะครับ จะขาดเขาไม่ได้นะครับ คือผักชีนะครับโรยหน้าลงไป เพิ่มความหอมโป๊ะลงไปนะครับ หัวใจไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานแล้วนะครับ สีสันสดสวยน่ารับประทานนะครับ ทานหัวใจไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ อร่อยครับอร่อย ตามด้วยมะเขือเทศ แตงกวาเลยครับ อร่อยครับ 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 หัวใจไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับผม หัวใจไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ ผมคลื่น มุกดาหารนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม ก็ พบกันคราวหน้านะครับ กับเมนูใหม่นะครับ อร่อยนะครับ แซ่บแซ่บนะครับสวัสดีครับ